นั่นก็นแบบถ้าแต้มันมีเขาเรียกว่ามีลายเซนมันมีซิกเนเจอร์ของตัวเองลายเซนคนนี้เป็นของคนนี้เห็นปุ๊บจะรู้เลยว่ามาจากค่ายนี้สังกัดนี้มันจะบอกตัวตนของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ1 2ึสองสามดีห้าหกเจ็ดสับดาห์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลง เออจริงๆแล้วพี่เนี่ยมาจากนักร้องเก่านะเเมื่อตอนเป็นเด็กเนี่ยเสียงของเด็กเนี่ยมันจะมีความใสสูงเหมือนกระคังเลยนะครับแล้วมันก็มันจะเพราะมากแต่มันจะมีช่วงอายุของมันที่ทําให้เรารู้สึกว่าความไพเราะอันนั้นมันจะหมดไปเมื่อมันเป็นหนุ่มมันเริ่มเป็นหนุ่มปุ๊บเสียงผู้ชายมันจะเปลี่ยนความมั่นใจความเชื่อมั่นมันไม่เหลือเลยไงครับก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องหาเลรสักอย่างหนึ่งที่จะมาทําให้เรารู้สึกว่าก้าวต่อไปได้มีศาสตร์อันนึงคือเรื่องของการเต้นไปเห็นการเต้นบบลเล่ขึ้นมาก็็เเเเเอออะาาาาสสสสตตรรร์นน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 ีี้่่่่่ใใใจจกลลลยยยัััดดิิวงงไปมมูซึ ผู้ชายเรียนเป็นเรื่องตลกเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ของผู้หญิงนักเต้นมันมันไม่ต่างกับนักกีฬามันมีช่วงชีวิตที่เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองจริงๆคือสูงสุดจริงๆเนี่ยเกืสิบสี่ไปเนี่ยไม่เกิน40จริงๆที่ต้องข้อควรระวังเมื่อคุณอายุ40แล้วถามว่ายังเต้นได้อยู่ไหมเต้นได้เต้นสวยไหมไม่แน่ใจเพราะว่าจริงแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามสภาพของร่างกายนักเต้นมี2อย่างที่พึงจะทําก็คือว่า1คุณจะเทินจาก นักเต้นเป็นครูหรือกลายเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นเวลาเราทำงานมิวสิควลประวัติศาสตร์สำคัญและเวลาออกแบบท่าเต้นคนเขาเคลื่อนไหวกันแบบไหนยังไงเมื่อไปทำข้างหลังภาพก็ต้องไปญี่ป uh ุ่นไปดูว่าทำของเขาไปดูทั้งคาบุกิทั้งโน ทั้งการชงน้ำชาล้วก็จะเห็นอ้าวญี่ปุ่นมีแบบนี้แล้วจะมาแมทให้เข้ากับสถานการณ์ที่นพรเจอกีรติแบบไทยได้ยังไงนะครับกระโดดไปทำเรื่องหงเหนือมังกรไปจีนอีกแล้วก็ต้องไปเริ่มดูงิ้วหรือกลับไปแบบบ้านๆแบบแม่นาคพระขนงคืออันนี้เป็นโฟกแดนซะไม่มีอะไรที่เป็นหรูหรามคือบ้านๆระบํา,แบ,าแบบเออเทียนพันษาระบําลอยกระทงอะไรงเงี้ย คั้นไปเจอ4ี่แผ่นดินปังเอาแล้วแม่พลอยอยู่ในวังอันนี้มันก็ทําให้งานการคิดออกแบบท่าเต้นของเราเนี่ยมันพลังพรูแล้วมันหลากหลายเพราะนั้นรดักของการทำมิวสิควิมันชาร์เลนจ์สำหรับคนออกแบบท่าเต้นแต่ว่าเมื่อเราพัฒนาตัวเองไปจนมากกว่าอายุ40ปุ๊บเนี่ยเราเริ่มจะนิ่งเหมือนอายุมันเป็นเหมือนปรัชญาเหมือนกันนะบางทีมันปรัชญาชีวิตว่างานที่ดีเนี่ยมันต้องมาจากสิ่งที่นิ่งซึ่งการไปผู้ออกแบบท่าเต้นนี้ยากกว่าเป็นครู เมื่อเป็นครูเขาจะมีตำราบอกเลยว่าคุณต้องสอนเด็กด้วยวิชานี้ด้วยทฤษฎีนี้ด้วยตำแหน่งนี้ด้วยการวางขาแบบนี้แต่ว่าเมื่อคุณเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นเนี่ยงานบางอย่างมันไม่ได้มีตำรา,ากเกาะมันต้องคิดด้วยมันสมองตัวเองนั้นอันนี้การที่เป็นนอโรโกราฟเฟอร์เนี่ยถามว่าเป็นกันได้เยอะไหมเป็นกันได้มากแต่ว่าการเป็นที่ยอมรับในประชาชนเนี่ยต้องถือว่าน้อยถ้าเกิดใครมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยและเป็นที่ยอมรับในสังคมก็ถือว่าคุณประสบความสําเร็จ เราอย่าเอาอายุหรือเอาเวลามาทําให้ให้ความกระตือรือร้นของเราลดน้อยลงอย่าให้เวลาของอายุหรือสิ่งที่ธรรมชาติมาตั้งกฎเกณฑ์ว่า60หลีทายนะ70อย่าทำงานนะ80ต้องอยู่นิงๆน,นะไม่ได้พี่คิดว่าด้วยวัยที่ที่มากขึ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอายุแต่มันหมายถึงการสั่งสมประสบการณ์ที่มันจะเยอะขึ้นคือร่างกายม,มันอยู่ไม่ได้หรอกมันก็ต้องเหี่ยวโรยไปตามอายุแต่ว่าถ้าข้างในมันยังตื่นอยู่ตลอดเวลามันสดใสยยตลอดเวลามันจะบ่งบอกว่าข้างนอกอยังไงคุณก็สดใส เมื่อคนเาอายุสูงขึ้นเนี่ยมันต้องยอมรับโดยปริยายว่าสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงแต่ในความรู้สึกของพี่ทํำยังไงให้สังขารมันคงสภาพเพราะว่าเรายังมีความรู้มาอีกหลายอย่างที่ต้องถ่ายทอดเราต้องอยู่เพื่อคนอื่นเพื่อเป็นทรัพยากรให้คนอีกหลายๆคนคนอีกหลายเจเนเรชันได้รับรู้ได้ซึมซาบได้มองเห็นได้เรียนรู้ได้ถ่ายทอดในสิ่งที่เรามีอยู่ให้กับเขาวันนี้อยู่เพื่อที่จะให้ต่อ เป้าหมายในชีวิตพี่ต่อไปเนี่ยนะอยากให้ความรู้กับผู้ได้โอกาสพี่ได้ไมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นดนตรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้นหรือไม่ว่าจะเป็นงานศิละปะอะไรก็แล้วแต่ที่พี่มีความรู้ที่จะถ่ายทอดกับคนที่เขาอยากแต่ไม่มีทุนทรัพย์อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่พี่อยากทํามากในชีวิต